สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งมะละกอจ้ะ ที่เพาะไว้ ใหญ่แล้วจ้า บัดนี้ใกล้สิพอปลูกแล้ว สองสามอาทิตย์ สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ เดือนแล้วเนาะ พาแต่เดือนก่อน ก็จะได้ลงปลูกจ้ะ ยาวแล้ว คืบ คืบละ คืบกว่าๆ แล้ว มะละกอแขบดำพันธุ์ดำเนิน ตัวนี้กำลังขึ้น กำลังสิยาวจ้ะ ตัวนี้ยังน้อยอยู่ ตัวนี้ขึ้นทีหลัง นี่ยาวก่อน ขึ้นก่อน พาพี่น้องมารับดูรับชมมะละกอ นี่จ้ะ เพาะไว้เกิดดีอยู่จ้ะ เขียก็มี มีบอน มีมะเขือ เพาะไว้นำกัน มีดอกไม้จ้ะ ดอกไม้ หลายดอกหลายแบบอยู่ เพาะชำไว้นำกันจ้ะ ป้าบัดนี้ไปเบิ่งหอม ที่หอมปลูกไว้ ถ่ายไปพี่น้องเบิ่งตอนกำลังหื้อเฟียงออก ตอนนี้กำลังยาวแล้วจ้ะ เบิ่งหอมนำกันจ้ะ ผักสะระแหน่กำลังงาม ทางซ้าย หอมเปรย์นี่จ้ะ ผักหอมบัว หอมบัวกำลังงามจ้ะ เดี๋ยวเอาเฟียงออกจ้ะ ยาวเติบละ ได้คืบละ ได้เป็นคืบละจ้ะ จ้ะ กำลังยาวแล้ว ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า แต่ถ้าเฮาพรวนดิน ดินก็ยังโล่มดีอยู่ เฟียงบ่ออกหมดเอาไว้นำจ้ะ หอมบ่ บัวแดง หอมแดงกำลังขึ้นงามส่ำกันแล้ว หอมแดงก็ยาวไวอยู่ กลนไปอีก กล้าผักสลัด บงผักข้างนั้น นี่หอมบัวจ้ะ จ้ะ กำลังสิยาวแล้ว หอมแดงก็สิยาวเติบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่กำลังใจเฮ็ดคลิปนำกันจ้ะ ผักปังก็กำลังติดอยู่ทางนั้น กำลังงามคือกันจ้ะ ชมสวนไปพร้อมพร้อมๆกันสวนฝรั่งกิมจูพร้อมๆกัน ฟังนั่น ผักอันนี้ก็มางามแท้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ขายตลาดก็ถูกถูกงามก็ได้ สะระแหน่ผักแพรว งาม กำลังงามกำลังงาม จ้ะ เขีย หมาก ใหญ่แล้วหมากหลายแล้วแล้วก็สิได้เก็บอีกแล้วจ้ะ มันก็บักถั่ว ที่ปลูกไว้นะจ้ะกำลังงาม เดินไปชมก่อนเนาะ ชมมะเขือไปด้วย มีมะเขือไปด้วย มีมะเขือ ถั่ว ถั่วกำลังงาม ปลูกอ้อมสาไปทางพูนมันก็ลงปลูกใหม่ก็มี ถั่วพุ่ม พันธุ์ขาวๆงามๆ หนองกบ ก็หนองปลา ก็หนองหอย ชมบรรยากาศรอบๆสวน ทำผู้สาพริกก็กำลังงามเขียวจนฮอนจนแฮนเป็นหมากแล้วก็มี เขือก็หมากดกอยู่ พอเก็บแล้ว ชมสวนชมสวน ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าที่มาติดตามรับฟังรับชมนำกัน จ้ะเบิ่ง สวนฝรั่งกิมจู ฝรั่งกำลังงาม ถ่ายคลิปก่อนๆไปเด็ดดอกออก มันออกดอกก็เด็ดออกพี่น้องเอ้ย รีวิวให้เบิ่งนำกัน ผักปัง ปังกำลังงาม กำลังสิติดแล้วพี่น้องแตกยอด คลุมเฟียงไว้มันแดดร้อนหลายมันแห้ง มื้อนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า